มาเล่นกันดีกว่า อุ้ยเบลล่าบาร์บี้ ได้ยินเสียงปะ เฮ้ยเสียงเป็ดปะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ คุณน้องเสียงอะไรอะ ให้ไปดูกันเร็วไปเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะเสียงอะไร
สวัสดีค่ะพบกับช่องเบลล่าบาร์บี้คิด Channel ในรายการอูหูหนูรีวิว
เย้ วันนี้นะครับเราสามคนจะพามาทำอะไรเอ่ยตกอะไร ตกอะไร
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ
ตกอะไรคะ ตกเป็ดกัน วันนี้เราจะแจกอาวุธ
เป็ดไม่ใช่ปลา
เป็ดไม่ใช่ปลา วิธีเล่นไม่ยากทุกคนฮะแค่เราเอาเบ็ดเนี่ยลงไปน้ำแล้วเราก็ตกขึ้นมาให้ตรงนี้
เอ๊ะทำไมมันไม่ หนูไม่มีเก้าอี้
ไม่ต้องนั่งเลยยืนเลยเกี่ยวตรงนี้อย่างนี้นั่งได้นะเอาไหมพี่
ได้
โอเคเบลล่าหนึ่งตัวแล้วมาบี้เร็ว ตกซิเร็วได้เร็วได้ไหมได้ไหม
จะได้แล้ว
กันจะได้แล้วหรอ
อยากให้มันร้อน
เฮ้ย
เย้
เอ้ยได้แล้วบาร์บี้ได้ไหม
โอ้ย
ได้แล้วนี่
3
สามแล้วน้อง
2
บาร์บี้ได้ไหมคะไหนครับพี่ไหนดูสิเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวมาไหนเดี๋ยวมาไหน
อะไรก็จะปิดอ่ะ
ไหนดูซิดูซิได้ไหมดูซิดูซิ ไหนดูซิบาร์บี้ไหนดูซิได้ไหม
จะหมุน
หมดแล้วได้มาเย่สามตัวแล้ว
โอ้ก็จะได้อ่ะ
โอเค อ่ะน้องเบลล่าไหนได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไหนได้ไหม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  น้อง
ตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้
อันนี้เหรอ
เฮ้ย โอ้ยทำไมมันไม่ ได้ นี่
ตรงนี้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเฮ้ยได้แล้วได้ขึ้นมาเลยได้แล้วโอเค
บาร์บี้ได้กี่ตัว
นี่ อันนี้ของบาร์บี้สามเบลล่าสามเบลล่าสี่แล้ว
3ตัวเหมือนกัน ใช่
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes.
โอ้ยโอ้ยตกหมดเลยเป็ด เอา ตกหมดเลยอ่ะ เอา ไปตกหมดเลยต้องตกใหม่แล้วอย่างเงี้ย โอเคทุกคนนะของเล่นชิ้นนี้นะฮะก็จะฝึกสมาธิน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็ ชิ้นนี้เนี่ยเล่นไม่ยากเลยทุกคนเล่นได้ที่บ้านด้วยนะฮะ แล้วก็เล่นไม่ยากด้วยใช่ไหมคะ
หนูอยากเข้าน้ำ
โอ้ยตกแล้วโอ้ยโอ้ยตกแล้ว
อยากเข้าน้ำอ่ะ
ฝากติดตามด้วยกับช่องของใครคะ
เบลล่าบาร์บี้คิดได้อีกเงินหนึ่งแล้วค่ะ
ในรายการอะไร
หนูจับได้อีกหนึ่ง
ครับในรายการที่มีชื่อว่า โอ้โห
โอ้โหหนูรีวิว
โอเค แล้ววันนี้เนี่ยเราขอปล่อยน้องเล่นน้ำดีกว่า ปล่อยน้องนะโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
หนูอยากบายบาย